เคยไหมซื้อ Bitcoin อะตอนที่ทุกคนบอกว่ากำลังขึ้น และพอวันรุ่งขึ้นน่ะ มันดันลง แล้วเราก็แบบ เอ้าทำไมเป็นกูอีกแล้ววะ คือมันไม่ผิดเลยที่จะรู้สึกแบบนั้น เพราะตลาดคริปโตมันไม่เหมือนตลาดอื่น มันเคลื่อนไหวด้วยอารมณ์ของคนมากกว่าเหตุผลของระบบ และสิ่งแรกที่ต้องเข้าใจก่อนเลยคือ ราคาลงไม่ได้หมายความว่าเราผิด
สวัสดีครับทุกคน นี่คือ TAEMI MONEY พื้นที่ที่เราจะเรียนรู้ เติบโต และอัปเกรดการเงินไปด้วยกันแบบไม่กดดัน ไม่ซับซ้อน แค่รู้มากขึ้นชีวิตก็ดีขึ้นแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว ไปครับ
ตอนนี้เรามี eBook สองเล่มที่ตั้งใจทำมาก ๆ ออกมาแล้วนะครับ ทั้งสองเล่มเขียนแบบเล่าให้เพื่อนฟัง อ่านง่ายสุดใครก็เข้าใจได้ เล่มแรกคือ รู้เรื่อง Bitcoin ให้จบในเล่มเดียวสำหรับคนไม่มีเวลา เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลา แต่อยากเข้าใจว่า Bitcoin คืออะไรทำงานยังไง และทำไมมันถึงมีมูลค่า อ่านจบในวันเดียวเข้าใจครบทั้งระบบแบบไม่งงเลยครับ เล่มที่ สอง คือ ประวัติการเงินโลก ฉบับเข้าใจง่ายจนตาสว่าง แบบเล่าให้เพื่อนฟัง เล่าตั้งแต่ยุคที่มนุษย์ยังไม่มีเงิน ไปจนถึงยุคทองคำดอลลาร์ และโลกดิจิทัลยุคใหม่ อ่านแล้วจะเห็นภาพใหญ่ของเงินแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ ถ้าอยากโหลดตัวอย่างฟรี หรือสั่งซื้อ แอด Line ได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เวลา Bitcoin ลงอ่ะ มันไม่ได้บอกว่า Bitcoin ห่วย แต่มันแค่บอกว่าตอนนี้คนกำลังกลัว ในโลกการเงินเนี่ย ราคาคือผลสะท้อนของอารมณ์คนเป็นล้านๆ กลัวเท่ากับขาย โลภเท่ากับซื้อ ถ้าเราไม่เข้าใจวงจรนี้ เราก็จะโดนมันกลืนทุกครั้ง สิ่งที่ผมอยากให้จำคือ ราคาไม่เท่ากับมูลค่า มูลค่าของ Bitcoin ไม่ได้เปลี่ยนตามราคาทุกวัน มันเปลี่ยนตามระบบของโลกต่างหาก เพราะ Bitcoin มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อให้รวยเร็ว แต่มันเกิดขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยมีสิทธิ์ถือเงินของตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งธนาคาร งั้นพอราคาลงเราควรทำยังไง คำตอบแรกคือ อย่าเพิ่งทำอะไร พูดง่ายแต่ยากมาก เพราะตอนที่เห็นกราฟแดงๆอ่ะ หัวใจมันเต้นแรงกว่าเวลาเห็นคนที่ชอบอีก แต่เชื่อผมเถอะ การไม่ทำอะไรคือการตัดสินใจที่ยากที่สุด และฉลาดที่สุดในตลาด เพราะตลาดมันออกแบบมาให้เรารู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างตลอดเวลา ขึ้นอยากซื้อเพิ่ม ลงอยากขายหนี แต่มันลืมไปว่าจริง ๆ แล้ว การถือเฉยๆ คือกลยุทธ์ที่ดีที่สุดของคนที่เข้าใจสิ่งที่ตัวเองถืออยู่จริง ๆ ผมอยากให้ลองถามตัวเองแบบนี้ก่อนทุกครั้ง เราซื้อ Bitcoin เพราะอะไร ถ้าคำตอบคือ เพราะเห็นคนอื่นกำไร งั้นราคาลงคือสัญญาณเตือนให้หยุด แต่ถ้าคำตอบคือ เพราะเราเข้าใจว่ามันคือระบบเงินแบบใหม่ งั้นราคาลงคือโอกาส เพราะสิ่งที่เราซื้อคือสิทธิ์ในระบบอนาคต ไม่ใช่กราฟ อีกอย่างที่อยากให้จำคือ Bitcoin มันถูกออกแบบให้มีวัฏจักร ทุก สี่ ปีจะมีเหตุการณ์ halving ที่ลดจำนวนเหรียญที่ขุดได้ลงครึ่งหนึ่ง มันเลยขึ้นลงเป็นรอบๆ ถ้าเรามองแค่ช่วงสั้น มันจะเหมือนเราขับรถแล้วมองแค่ข้างหน้า ห้า เมตร แต่ถ้าเราซูมออก เราจะเห็นว่ามันค่อยๆ ขึ้นมาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา แล้วถ้าใจยังสั่นจริง ๆ ผมแนะนำให้ทำสิ่งนี้เลย ปิดกราฟ เพราะยิ่งเราดูเราจะยิ่งรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างตลอดเวลา แต่จริง ๆ แล้วการไม่ขยับในช่วงที่คนทั้งโลกวิ่ง คือความกล้าในแบบที่คนไม่ค่อยมี อีกอย่างที่ช่วยได้คือ D C A หรือ Dollar Cost Averaging คือการทยอยซื้อทีละนิดแบบคงที่ ไม่สนว่าราคาขึ้นหรือลง มันช่วยให้เราไม่ต้องเดาจังหวะตลาด และกลายเป็นนักสะสมมูลค่า แทนที่จะเป็นนักเดาอนาคต เวลาราคาลงอ่ะ มันเหมือนตลาดกำลังทดสอบว่า คุณเข้าใจสิ่งที่คุณถือจริงไหม คนที่เข้าใจระบบ Bitcoin ไม่หนี แต่จะนิ่ง เพราะเขารู้ว่ามันไม่ได้พัง มันแค่กำลังหายใจ ตลาดคริปโตมันเหมือนคลื่น มันจะมีทั้งช่วงซัดแรงและช่วงนิ่ง หน้าที่เราคืออยู่รอดให้ได้ ไม่ใช่ว่ายต้านคลื่น
ผมชอบพูดเสมอว่า ตลาดไม่ได้ต้องการคนเก่ง แต่มันให้รางวัลกับคนที่อยู่ได้นาน เพราะสุดท้ายคนที่รวยจาก Bitcoin ไม่ใช่คนที่เข้าเร็ว แต่คือคนที่ไม่ขายตอนกลัว คนที่ถือผ่านความผันผวนมาได้ คือคนที่เข้าใจว่า ราคาไม่ใช่ศัตรู มันคือบททดสอบ อย่าลืมนะว่า Bitcoin เคยลงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์หลายครั้งในประวัติศาสตร์ แต่ทุกครั้งมันก็กลับขึ้นมาทำ all time high ใหม่เสมอ ไม่ได้เพราะโชค แต่เพราะโครงสร้างของมันถูกออกแบบให้หายากขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ราคาลง มันคือช่วงที่ระบบกำลังรีเซ็ตคนที่ไม่เข้าใจออกจากวงการ ผมว่าความผิดพลาดของมือใหม่คือ พอราคาลงจะรีบหนี แต่ของจริงคือ ตอนราคาลงเท่ากับของดีลดราคา เราซื้อทุกอย่างตอนลดราคาได้ แต่พอ Bitcoin ลดราคา เรากลับกลัว เพราะเรายังไม่เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังถือสิ่งที่ทั้งโลกมีจำกัด สิ่งที่ต้องมีในช่วงราคาลง ไม่ใช่แค่เงิน แต่คือความเข้าใจและความนิ่ง เงินซื้อ Bitcoin ได้ แต่ความนิ่งทำให้เราอยู่กับมันได้ และความนิ่งนี่แหละ ที่แยกนักลงทุนออกจากนักพนัน ทุกครั้งที่ตลาดแดงอย่าเพิ่งถามว่า เมื่อไหร่จะขึ้น แต่ให้ถามว่า ฉันเข้าใจสิ่งที่ถืออยู่มากพอหรือยัง เพราะถ้าเข้าใจจริง ๆ ราคามันไม่ได้สำคัญเลย สิ่งเดียวที่สำคัญคือ เวลาที่เราถือ เพราะเวลาจะเป็นคนตัดสินว่าเราคือคนที่เชื่อจริง หรือตามกระแส เวลาราคามันแดงทั้งหน้าจอ มันไม่ใช่แค่พอร์ตที่ติดลบหรอกนะ แต่มันคือใจเราที่เริ่มสั่นก่อนเลย มันเหมือนตอนที่เราลงทุนความหวังไปพร้อมกับเงินน่ะ แล้วอยู่ดีๆ ความหวังมันลดลงแบบไม่มีเหตุผล ทุกคนในตลาดเคยผ่านตรงนี้หมด มันคือช่วงที่เราต้องสู้กับตัวเอง ไม่ใช่สู้กับราคา ถ้าใจเราชนะ เราจะอยู่รอด แต่ถ้าใจเราพัง ตลาดไม่ต้องทำอะไรเลย เราขายเอง ผมเคยเป็นนะ ตอนนั้นเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เห็น Bitcoin จากล้านกว่าลงเหลือหกแสน คือเปิดกราฟทุกชั่วโมง เหงื่อออกมือเฉยเลย เหมือนพอร์ตมันกดอารมณ์เราทุกนาที แต่พอผ่านมาหลายรอบ ผมเข้าใจแล้วว่า ความผันผวนมันไม่ใช่ศัตรู มันคือครูที่สอนให้เราโตขึ้นในวงการนี้ และครูคนนี้โหดมาก ถ้าเราไม่เข้าใจ เขาจะทำให้เราลาออกเอง เวลาราคามันลง มันจะเหมือนเสียงในหัวเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ขายก่อนไหม ถ้าลงอีกล่ะ ถ้ามันไม่กลับขึ้นมาล่ะ แต่พอเราหยุดแล้วถามตัวเองกลับไปว่า เราถือเพราะอะไรแต่แรก เสียงพวกนั้นมันจะค่อยๆเบาเองเลยนะ เพราะเหตุผลที่เราซื้อมันจะกลายเป็นเกราะป้องกันในวันที่ทุกอย่างสั่น สิ่งที่ผมเรียนรู้คือ ถ้าเราถือเพราะเข้าใจระบบของ Bitcoin จริง ๆ เราจะไม่ค่อยกลัวตอนมันลง เพราะเรารู้ว่า Bitcoin ไม่ได้ถูกออกแบบให้ราคาขึ้นตลอดเวลา แต่มันถูกออกแบบให้อยู่รอดตลอดไป ราคามันแค่ผลลัพธ์ของคนที่กำลังตีความคุณค่าของมันอยู่ตอนนี้เท่านั้นเอง ทุกครั้งที่ตลาดลง ผมจะไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จะถามว่า ใครกำลังกลัว เพราะเวลาคนกลัวมากๆ ตลาดจะกลายเป็นที่ลดราคาแห่งโอกาส และถ้าเรามีสติพอ เราจะเห็นสิ่งที่คนกลัวมองไม่เห็น จำไว้อย่างหนึ่งเลยนะ ตลาดมันเหมือนเกมจิตวิทยาขนาดใหญ่ ไม่มีใครแพ้เพราะราคาลง แต่แพ้เพราะใจไม่มั่นคงพอที่จะถือจนราคากลับขึ้น ผมเห็นมาเยอะมาก คนขายตอน แปดแสน แล้วมาดูมันขึ้นกลับไป สอง ล้าน ตอนนั้นมันไม่ใช่แค่ขาดทุน มันคือเจ็บใจ ผมว่าช่วงตลาดแดงอ่ะ มันเหมือนช่วงสอบของนักลงทุนเลย มันไม่ได้มาทุกวัน แต่มันมาทุกวงจร และคนที่ผ่านได้คือคนที่เตรียมตัวไว้ก่อนเสมอ ไม่ได้เตรียมด้วยเงิน แต่เตรียมด้วยความเข้าใจ รู้ว่าตัวเองถืออะไร และถือไปเพื่ออะไร ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง ถือ Bitcoin มาหลายปี มันบอกผมว่าทุกครั้งที่ตลาดแดง มันไม่ได้กลัวนะ แต่มันดีใจ เพราะได้ซื้อเพิ่ม ผมหัวเราะนะตอนแรก แต่พอฟังดีๆ มันพูดถูกเลย เพราะของดีมันไม่ลดราคาบ่อย พอของที่เรามั่นใจลดราคา เราควรดีใจ ไม่ใช่กลัว แต่ก็เข้าใจนะ คนส่วนใหญ่ไม่ได้กลัว Bitcoin หรอก เขากลัวการตัดสินใจของตัวเองจะผิดมากกว่า กลัวว่าถ้าราคามันลงอีก จะรู้สึกแย่ แต่ความจริงคือ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จในตลาดนี้ เคยรู้สึกแย่ทั้งนั้น ต่างกันแค่ว่า เขาไม่หนีตอนมันแย่ อีกอย่างนะ อย่าเอาเวลาในตลาดนี้ไปวัดกับคนอื่นเลย บางคนเข้ามา หก เดือน แล้วเจอตลาดขาขึ้น บางคนถือมา สาม ปี เพิ่งเริ่มเห็นกำไร ตลาดมันไม่เคยยุติธรรมในระยะสั้น แต่มันจะยุติธรรมกับคนที่อยู่กับมันได้นาน แล้วอีกสิ่งที่สำคัญมากคือ อย่าเอาการขึ้นลงของราคามาตัดสินคุณค่าในชีวิตเรา เราไม่ควรรู้สึกว่าตัวเองเก่งตอนพอร์ตเขียว เรารู้สึกไร้ค่าเวลาพอร์ตแดง เพราะสุดท้ายมูลค่าของเราอ่ะมันไม่ได้อยู่ในพอร์ต แต่มันอยู่ในความเข้าใจ และวินัยที่เราสร้างได้ ตอนที่ Bitcoin ลงหนักๆ ผมจะทำสิ่งเดียวเลย ปิดกราฟแล้วไปเดินเล่น ผมจะไม่เปิดแอป ไม่เข้าเทรด ไม่ดูมีม เพราะยิ่งดูเราจะยิ่งอยากทำอะไรบางอย่าง แต่จริงๆ แล้วตลาดมันไม่ได้ต้องการให้เราทำ มันต้องการให้เรานิ่ง เพื่อให้คนอื่นทำผิดพลาดแทน แล้วพอผ่านไปสักเดือนสองเดือน เราจะมองกลับมาแล้วแบบ เฮ้ย ดีนะตอนนั้นเราไม่ขาย ทุกคนที่อยู่ในตลาดมานานจะมีโมเมนต์แบบนี้ มันคือช่วงที่เราเริ่มเห็นว่า ความนิ่งมันคุ้มค่ากว่าการตื่นตระหนกแค่ไหน
บางครั้งเนี่ย ตลาดมันไม่ได้ลงเพราะมันพังนะ แต่มันลงเพื่อเคลียร์ทางให้คนที่พร้อมจริง ๆ เดินต่อ เหมือนเวลาฝนตก คนที่รีบหนีจะเปียกหมด แต่คนที่มีร่มเขาจะยังเดินต่อไปได้สบายๆ Bitcoin ก็เหมือนกัน คนที่มีความเข้าใจคือคนที่มีร่ม ส่วนคนที่ตื่นกลัวคือตัวเปียกที่กลับบ้านก่อนเห็นรุ้ง ผมว่าคำถามที่เราควรถาม ไม่ใช่ควรทำยังไงตอนราคาลง แต่คือเรากำลังลงทุนในราคาหรือในความเชื่อ เพราะถ้าเราลงทุนในราคา ราคาขึ้นลงเราก็จะหวั่นไหว แต่ถ้าเราลงทุนในความเชื่อ ต่อให้ตลาดเงียบแค่ไหน เราก็ยังอยู่ได้ และเมื่อเวลาผ่านไป ราคาจะกลับมา แต่คนที่ยังอยู่คือคนที่ชนะจริง ๆ สุดท้ายแล้ว เวลาราคา Bitcoin มันลง มันไม่ได้กำลังบอกว่าคุณพลาดนะ แต่มันกำลังถามว่า คุณเข้าใจในสิ่งที่คุณถือจริงแค่ไหน ตลาดมันไม่ได้โหดกับใครเป็นพิเศษหรอก มันแค่โหดกับคนที่ใจไม่มั่นคง เพราะทุกครั้งที่กราฟแดง มันไม่ได้แปลว่ามูลค่าหายไป แต่มันคือบททดสอบของศรัทธา และสิ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้คือ เราทุกคนไม่ได้อยู่ในตลาดนี้เพื่อเดาอนาคต แต่เราอยู่เพื่อผ่านมันให้ได้ ผ่านความกลัว ความสั่น ความอยากขาย ความเสียดาย ความลังเลในใจ เพราะถ้าเราอยู่ผ่านตรงนี้ได้ เราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Bitcoin มันไม่ใช่แค่เหรียญ มันคือกระจกสะท้อนใจคน ตอนราคาขึ้น มันจะบอกเราว่าเราโลภแค่ไหน ตอนราคาลง มันจะบอกเราว่าเรากลัวแค่ไหน และถ้าเราเข้าใจทั้งสองอย่างได้เมื่อไหร่ เราจะเริ่มเข้าใจตัวเรามากกว่าเข้าใจตลาด อย่าให้ตัวเลขบนหน้าจอมาชี้ว่าชีวิตเราคนมีค่าเท่าไหร่ เพราะพอร์ตมันขึ้นลงได้ทุกวัน แต่ความเข้าใจที่เราสร้างขึ้นจากแต่ละรอบขาลง มันอยู่กับเราไปตลอดชีวิต อยู่ให้ได้ในวันที่ไม่มีใครเชื่อ ถือให้ไหวในวันที่ไม่มีใครพูดถึง แล้ววันหนึ่ง โลกจะกลับมาถามเราว่าเรายังอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เราก็แค่ยิ้ม แล้วตอบว่า เพราะตอนนั้น ผมไม่ได้ถือแค่ Bitcoin หรอกครับ แต่ผมถือความเข้าใจของตัวเองไว้ แน่นกว่านั้นอีก
ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง TAEMI MONEY ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่ผมเล่าทุกสัปดาห์ และถ้าใครอยากเลี้ยงน้ำผมสักแก้ว ก็กด Super Thanks ด้านล่างได้เลยครับ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ คือพลังใจให้ผมอยากทำต่อ แล้วเจอกันตอนหน้าครับ TAEMI MONEY ฟังแล้วรวยขึ้นนิดนึงทุกตอน